โอเคก็สวัสดีนะครับวันนี้เมื่อกี้มีอ่าแฟดมาส่งพัสดุนะครับเป็นอ่าเห็นปกคลิปก็น่าจะรู้กันแล้วแหละเดี๋ยวเรามาแกะกันนะครับวางไว้ตรงนี้อ่าดังคลิปที่แล้วนะครับที่ผมเปลี่ยนกองนะผมได้บอกคร่าวๆอยู่ว่าผมจะเปลี่ยนไฟเลี้ยวนะครับแกะไฟเลี้ยวออกมาเรียบร้อยแล้วนะครับนี่คือสภาพรถตอนนี้นะฮะก็ข้างในนี้ก็คือไฟเลี้ยวนะครับมาแกะ มีดก็ระวังนะครับระวังบาดมือ โอเคแกะออกมาแล้วนะ นี่ก็คือไฟเลี้ยวที่ผมสั่งมานะมันเป็นไฟเลี้ยวแบบ แปะๆเห็นปะมันเป็นแบบแปะข้างๆนะครับผมผมชอบแบบนี้นะผมไม่ชอบแบบที่ยื่นมาอุปกรณ์ข้างในมันก็จะมีประมาณนี้นะมีไฟเลี้ยวแล้วก็ไอตัวแผ่นอันนี้น่าจะเป็นแผ่นที่มัน แปะแปะอยู่นะ สองอย่างนี้นะครับแล้วเราก็จะมาประกอบกันเลยนะครับตอนนี้ก็ ประกอบเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนี่ก็จะได้แบบนี้ประมาณนี้นะ ก็ทำการประกอบเฟรม เสร็จปุ๊บแล้วก็ลองเปิดใช้ดูว่ามันติดหรือเปล่าแค่นั้นก็เป็นอันเสร็จเดี๋ยวเรามาประกอบกันเลยประกอบประกอบเสร็จเรียบร้อยแล้วนะก็จะประมาณนี้ หนอเป็นยังไงเออโหดูดูเรียบๆนะ ดูเรียบดีอ่ะสวยมากเลยเนี่ยดูดูดูหน้ามัน เห็นปะดูดูดูหน้ามัน เออมันจะไม่มีแบบยื่นออกมาแล้ว อืมแบบนี้แหละกำลังสวยนะประมาณนี้เดี๋ยวเรามาดู ไฟเลี้ยว ซ้าย งอ เป็นยังไงอะเห็นนะเนี่ย เห็นนะ เห็นนะเห็นนะเห็นปะเห็นปะเห็นปะเออเนี่ย อืมไฟเลี้ยวขวา ไฟเลี้ยวขวาก่อนไฟเลี้ยวขวา ปึ๊บ อืม เฮ้ยโอ้โห สวยเนี่ย สวยสวยแหละสวย โอเคก็จะประมาณนี้นะก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้แล้วกันนะ เปลี่ยนไฟเลี้ยวเฉยๆ